มาแล้วจ้าโครงการบ้านเดี่ยวหมู่บ้านเดอะทรัสต์กาญจนาหทัยราษฎร์ บ้านเดี่ยวหลังนี้เป็นหลังมุมด้วยนะคะ ถนนเมน เนื้อที่ถึง 55.6 ตารางวาเลยค่ะ เข้ามาจากป้อมยามนะคะ ไม่ลึกมากด้วยนะคะ อยู่ซอย 9 แค่นี้เอง บ้านเราตกแต่งแบบ feel สไตล์แบบโปร่งๆโล่งๆนะคะ เน็ตกระจกที่แบบว่ามีความบานใหญ่นะคะ เข้ามาใน feel โปร่งโล่งเลย แล้วตัวบ้านหันหน้าทางทิศใต้รับลมเป็นอย่างดีเลย แม้แต่มุมนั่งเล่นข้างบ้านเราก็ตกแต่งไว้พร้อมแล้วนะคะ มีทั้งมุมสนามหญ้ามุมนั่งเล่นแล้วก็ด้านหลังเนี่ยยังมีพื้นที่ว่างให้อีกนะคะ ภายในตัวบ้านเราก็ตกแต่งด้วยกระเบื้องยาง SPC นะคะ ชุดของแถมเนี่ยก็แบบอย่างดีเลย ชุดผ้าม่านชุดแอร์เราก็มีให้ แล้วต้องบอกว่าหลังนี้นะคะ เราใกล้กับตลาดมารวยนะคะ โครงการหมู่บ้านนี้เข้าออกได้2ฝั่งค่ะ จากหทัยราษฎร์ก็ได้ หรือลำลูกกาก็ได้นะคะ ใกล้ของกินเดินทางสะดวกใกล้โรงเรียนใกล้มอด้วยนะคะ ซึ่งบอกว่าใครนะคะกำลังมองหาบ้านทำเลนี้อยู่นะคะฝนบอกได้เลยรีบมาจองหลังนี้เลยนะคะ เป็นบ้านที่ครบนะคะ ที่เราทำต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เป็นบ้าน3ห้องนอน3ห้องน้ำค่ะ ด้วยตัวบ้านนะคะ เนื้อที่ถึง 55.6 ตารางวานะคะ บ้านค่อนข้างกว้างและใหญ่เลย แล้วแถมเป็นหลังมุมด้วย ซึ่งต้องบอกว่าโครงการนี้น่าอยู่มากๆ เพราะว่าระบบรักษาความปลอดภัยเขาค่อนข้างเข้มงวดนะคะ ไม่ให้จอดรถในเรื่องของข้างทางเลย แล้วก็ในเรื่องของการเข้าออกก็ค่อนข้างที่จะคุมเข้มพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็อายุบ้านประมาณแค่ 12-13 ปีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมีฟิตเนสนะคะ สระว่ายน้ำไว้ให้พร้อมเลย หากใครนะคะต้องการบ้านที่เดินทางเข้าเมืองสะดวกนะคะ ใกล้มอเตอร์เวย์นะคะ ต้องบอกว่าหลังนี้เป็นอีกหนึ่งหลังที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆ และในหมู่บ้านนี้คนหาเยอะมากเลยนะคะ ใครนะคะกำลังดูบ้านเส้นนี้อยู่ ฝนอยากให้ลองเข้ามาชมโครงการเดอะทรัสต์กาญจนาหทัยราษฎร์ สนใจนัดชมโครงการกับฝนได้ทุกวันเลยค่ะ